สวัสดีครับผมchap honda นะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนส่งมอบในวันพรุ่งนี้กันดีกว่านะครับก็เป็นเจ้าคันนี้เลย Honda City Hatchback ตัวท็อปรุ่น rs สีขาว Platinum มุกนะครับราคาปกติที่ไม่รวมค่าสีก็อยู่ที่ 749,000 บาทนะครับเป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบอัตราเร่ง 122 แรงม้านะครับแล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งดีไซน์ภายนอกภายในแล้วก็มีติดอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันสำหรับในรุ่นท็อปไฟหน้าก็จะเป็น LED นะครับกระจังหน้าดำมีสัญลักษณ์โลโก้ RS นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่าง คันนี้มีแพ็กเกจเคลือบสีให้ด้วยนะครับจะเคลือบทุก 3 เดือนนะครับตามระยะเขาอันนี้ก็เคลือบเรียบร้อยแล้ว สำหรับรถที่เคลือบสีก็จะทำให้สีผิวมันดูมีความฉ่ำเงามากขึ้นเนาะแล้วก็เวลาใช้หลายๆปีเนี่ยสีมันจะไม่เสื่อมสภาพนะครับสำหรับล้อรุ่นนี้ก็จะเป็นขนาด 16 นิ้วลาย 5 ก้านคู่สีทูโทนแบบนี้นะครับก่อนส่งมอบก็จะมีการลงแว็กที่ยางให้ด้วย กระจกมองข้างจะเป็นสีดำเงาแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้นะครับในรุ่น RS ก็จะมีการเอาสีดำเนี่ยเข้ามาผสมเยอะเนาะเพื่อให้รถดูมีความสปอร์ตมากขึ้นส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วกันศาสตร์ของแท้เลยนะครับติดตั้งให้เรียบร้อย4บาน เบ้ามือจับก็จะมีเซ็นเซอร์เนาะถ้าเกิดมีกุญแจอยู่ที่ตัวจะล็อกหรือปลดล็อกทำผ่านเบ้าตรงนี้ได้เลย เสาอากาศก็จะเป็นครีบฉลามทุกรุ่นอยู่แล้วของ City นะครับมีสปอยเลอร์มาให้กับตัวรถเลยนะครับไฟท้ายก็ LED เนาะมีโลโก้ RS ให้ด้วยส่วนบริเวณกันชนด้านท้ายนะครับในรุ่น RS เนี่ยก็จะดีไซน์ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นเนาะจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับเพื่อให้ตัวรถดูมีความสปอร์ตมากขึ้น มีกล้องมองหลังให้อยู่ตรงนี้นะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเขาก็จะฉายภาพไปที่จอในรถนะแล้วก็สามารถปรับมุมมองได้3ระดับเลย แต่มาดูของแถมอื่นๆกันบ้างก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัวผ้าคลุมรถนะครับพวงกุญแจม่านบังแดดนมหุ้มเบลหมอนรองคอและชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ ส่วนที่ปูอยู่ด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นถาดท้ายของแท้เหมือนกันนะครับลายก็จะประมาณนี้นะถ้าใครกำลังสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยของแท้ของเทียบเคียงมันต่างกันยังไงนะครับดูคันนี้ได้ ตรงกลางก็จะมีโลโก้นะเป็นชื่อรุ่นนะครับ City ลายก็จะเป็นขีดๆประมาณนี้ของแท้ ในรุ่น RS เนี่ยก็จะมีการนำด้ายเย็บสีแดงเข้ามาตกแต่งนะครับภายในห้องโดยสารเพื่อให้มันมีความสปอร์ตมากขึ้นเนาะตัดกับโทนสีดำ เพดานก็สีดำเหมือนกันนะครับส่วนตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับซึ่งแก้มเบาะก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเฉพาะในรุ่น RS เหมือนกัน แป้นเหยียบก็จะเป็นแบบสปอร์ตนะด้านข้างนะครับผนังประตูก็จะมีเดินด้ายเย็บสีแดงด้วย แผงควบคุมตรงนี้ก็จะมีปุ่มพับกระจกข้างนะครับเป็นระบบไฟฟ้า ส่วนตรงชายประตูนี้ก็จะเป็นตัวคิ้วบันไดนะครับเป็นของแท้เหมือนกันนะของแท้เขาจะมีแปะซีลกันรอยให้เป็นสีฟ้าๆแบบนี้ดึงออกได้นะครับข้างในเป็นสีเงิน กระดาษปูพื้นปูเรียบร้อยแล้วโอเคส่วนตัวพวงมาลัยนะครับระบบที่มีมาให้ในรุ่น RS ก็จะเป็นตัว Cruise Control นะครับกับ Paddle Shift นะ ส่วนตัวจอเขาเนี่ยก็จะเป็น Touch Screen นะครับสามารถเชื่อม Bluetooth USB Apple CarPlay ได้นะครับระบบปรับอากาศก็เป็นแบบอัตโนมัติ มี Econ Mode ให้ด้วยนะครับเวลาใช้งานก็จะทำให้รถเนี่ยช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นตัวนี้เป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะครับติดตั้งเรียบร้อยเก็บสายให้นะครับ โอเคครับก็ถือว่าติดตั้งอุปกรณ์ครบเรียบร้อยแล้วก็สะอาดดีนะครับพร้อมส่งมอบในวันพรุ่งนี้แล้วสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังสนใจ Honda City Hatchback หรือ Sedan นะครับสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะในเรื่องการดาวน์การผ่อนและโปรโมชั่นนะครับตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยไปทางแฟนเพจแล้วก็ Line Official chap honda นะครับส่วนใครที่อยากจะดูรีวิวสเปคเพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปดูกันได้เลยแบบละเอียดละเอียดทุกรุ่นเลยนะครับที่ Channel YouTube chap honda นะฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันเวลามีคลิปใหม่มาจะได้มีขึ้นแจ้งเตือนนะครับก็ติดตามกันได้ทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ